สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ก็ว่างนะพักเที่ยงนะ <coughs> เดี๋ยวมาทำไอ้ ที่จับ จิปุ่ง นะหรือว่าไอ้แถวภาคเหนือเขาเรียกจิกุ่งเนาะเพื่อนๆนะ ก็มีท่อ พี วี ซี เนาะ แล้วก็ ฝาเต็มร้อย นะเพื่อนๆเนาะเจาะรูตรงกลางนะเจาะรู แล้วก็มีลวด เนาะลวด แล้วก็ไอ้จิ๊บตีสายไฟนะเพื่อนเนาะ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ตัดไอ้ท่อ พี วี ซี ประมาณ สิบเซนนะเพื่อนนะ พอได้ท่อ พี วี ซี สิบตัดมาแล้วนะสิบเซนนะ ก็ ฝา เอ็ม ร้อย นะเสียบเข้าไปก็คือมันจะได้พอดีนะกับท่อ พี วี ซี ประมาณนี้นะ แล้วก็จะใช้ลวด นะครับ พอลวดนะเพื่อนๆนะ มานี้นะครับ โค้งไว้นะครับ เพื่อให้มันดิ้นได้นะนะ เห็นนะ ใส่ท่อเข้าไปนะเพื่อน ไม่ยากนะครับ ใส่เข้าไปในรู ประมาณนี้นะครับ ใช้เทปพันสายไฟนะครับพันเลย ง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ จะเห็นว่าข้างในเห็นไหมเห็นไหม ข้างในนะครับ เวลาไอ ตัว จิ้งหรีดมันเข้าไปนะครับ ลวดที่ก็จะยกขึ้น นะครับแล้วก็จะออกมาไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำสักประมาณ สิบ ยี่สิบอันนะครับ สิบยี่สิบกระบอกแล้วก็ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่ว่าไอ้ จิ้งหรีดนะ ร้องนะร้องละไก่ร้องละนะก็ถึงฤดูละเดี๋ยวยังไงก็ จะเอาไปใส่ดูแล้วให้เพื่อนๆดูนะ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะเพื่อนนะ ก็ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราเอา ไป ดักจิ้งหรีดกันนะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ตอนนี้ก็ว่างนะพักเที่ยงนะ <coughs> เดี๋ยวมาทำไอ้ ที่จับ จิปุ่ง นะหรือว่าไอ้แถวภาคเหนือเขาเรียกจิกุ่งเนาะเพื่อนๆนะ ก็มีท่อ พี วี ซี เนาะ แล้วก็ ฝาเต็มร้อย นะเพื่อนๆเนาะเจาะรูตรงกลางนะเจาะรู แล้วก็มีลวด เนาะลวด แล้วก็ไอ้กิ๊บตีสายไฟนะเพื่อนเนาะ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ตัดไอ้ท่อ พี วี ซี ประมาณ สิบเซนนะเพื่อนนะ พอได้ท่อ พี วี ซี สิบตัดมาแล้วนะสิบเซนนะ ก็ ฝา เอ็ม ร้อย นะเสียบเข้าไปก็คือมันจะได้พอดีนะกับท่อ พี วี ซี ประมาณนี้นะ แล้วก็จะใช้ลวด นะครับ พอลวดนะเพื่อนๆนะ มานี้นะครับ โค้งไว้นะครับ เพื่อให้มันดิ้นได้นะนะ เห็นนะ ใส่ท่อเข้าไปนะเพื่อน ไม่ยากนะครับ ใส่เข้าไปในรู ประมาณนี้นะครับ ใช้เทปพันสายไฟนะครับพันเลย ง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ จะเห็นว่าข้างในเห็นไหมเห็นไหม ข้างในนะครับ เวลาไอ ตัว จิ้งหรีดมันเข้าไปนะครับ ลวดที่ก็จะยกขึ้น นะครับแล้วก็จะออกมาไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำสักประมาณ สิบ ยี่สิบอันนะครับ สิบยี่สิบกระบอกแล้วก็ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลที่ว่าไอ้ จิ้งหรีดนะ ร้องนะร้องละไก่ร้องละนะก็ถึงฤดูละเดี๋ยวยังไงก็ จะเอาไปใส่ดูแล้วให้เพื่อนๆดูนะ ก็ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะเพื่อนๆนะ ก็ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเราเอา ไป ดักจิ้งหรีดกันนะครับ ก็สวัสดีครับผม